สวัสดีครับ นี่คือรายการ The Practical Zoomtopia Podcast นะครับ
The Practical Zoomtopia Podcast, the people stories for your life.
อ๋อสวัสดีนะฮะ พี่ๆน้องๆนะครับ เราก็กลับมาเจอกันกับน้องตองนะฮะ กับ อี พี ของเขานะฮะ ตอนที่สอง ซึ่งจะเป็นตอนที่ดุเดือดเลือดพล่านหรือเปล่า เดี๋ยวมาติดตามกันดู แต่ก่อนอื่น อยากให้พวกเรากลับไปดูตอนแรกนะครับ ที่ได้คุยกับคุณตองหรือน้องตองของผมไว้นะฮะ ย้ำเลยสำหรับใครที่ชีวิตติดหล่ม แล้วไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเนี่ย ผมว่าต้องไปดูนพดลโมเดลนะฮะ ตรงนั้นจะอธิบายได้ชัดเจนเลยว่าทำไมเราถึงไม่เจอสิ่งที่ใช่สำหรับเราสักทีนะครับ แต่รอบนี้จะเป็นเรื่องราวอีกด้านหนึ่งนะฮะ ที่ต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์ แก้ปัญหาพาชีวิตให้มีความสุขนะครับ อ่ะ สวัสดีครับตอง
สวัสดีครับพี่พีสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับผม กลับมาเจอกันอีกแล้ว
นี่มันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตก็เยอะเหมือนกันนะ ด้วยความที่ผมมีลูกศิษย์หลาย หลายเจเนอเรชันเนาะ ทั้งลูกค้าด้วยเนี่ย ระหว่างความสำเร็จที่เราอยากได้ อ่ะ เมื่อกี้ในตอนที่แล้วตองเล่ามาให้ฟังแล้ว ชีวิตเราอยากจะเป็น เอ่อ ฟรีแลนซ์ เรามาเส้นทางนี้เราฟินกับมัน เราทำนู่นทำนี่ได้หลายอย่างเนาะ ผลงานเป็น Masterpiece อะไรก็ว่ากันไป แต่ถึงจุดหนึ่งก็มีคนเขาก็บอกว่า พี่มันก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นได้ทั้งหมดนะ เพราะผมก็มีเงื่อนไขในชีวิตที่ต้องรับผิดชอบเหมือนกัน ชีวิตมันมา พอมันมาเจอจุดเนี้ย มันต้องทำยังไงวะ นี่นี่เป็นคำถามที่หลายคนผมว่าเลือกยากนะ เออ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ในชีวิตไหม ถ้ามันต้องเลือกจะทำยังไง
เออผม เฮ้ยพี่ผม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 มีคำเนี้ยที่พี่พูดมาแล้วผมไม่ได้อยู่ในเอ่อสมองหรืออยู่ในชีวิตผมมามาสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะพี่พูดมาทำให้ผมนึกขึ้นมาได้เลยไอ้คำว่า Masterpiece อ่ะพี่ พี่รู้ไหมคุณผู้ชมไปคุณผู้ฟังทราบไหมครับชีวิตผมเนี่ยเป้าหมายแรกตอนเรียนจบคือคือต้องการ
อืม
Masterpiece นะในฐานะสถาปนิกอะมันต้องการ Masterpiece เพื่อที่จะแบบเฮ้ยแบบออกสื่อไปทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยผมใช้ชีวิตเพื่อจะสร้าง Masterpiece มาตลอด แล้วเราก็พบว่าการไปถึง Masterpiece อะพี่มันมันมีราคาที่ต้องจ่ายเยอะมาก เราต้องเราต้องทุ่มเท
อืม
เราต้องเสียสละอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วอย่างที่บอกคือเมื่อเมื่อถึงจุดหนึ่งอะเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันมันเราต้องกลับมานั่งประเมินแล้วล่ะว่าถ้าเรายังจะไปต่อเพื่อความเป็น master หรือ Masterpiece ที่แบบว่าคนทั้งโลกต้องหันมามองเนี่ยมันมันมันใช่อย่างสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่า ผมค้นพบว่าจริง ๆ แล้วอะ Masterpiece มันไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เลยพี่ มันเป็นสิ่งเล็ก
อืม
ๆ ก็ได้ แต่ว่าคุณต้องชัดเจนอะว่าคุณทำไปเพื่อเพื่ออะไร เพื่อใคร
อืม
อย่างวันเนี้ยณวันเนี้ยถ้าเกิดว่า คุณต้องหยุดงานแล้วกันนะลางานเพื่อพาคุณแม่คุณไปแบบหาหมออย่างเงี้ยนะ ผมว่านี่มันโคตร
อืม
Masterpiece เลยอะ คือ Masterpiece มันมันมันมีเงื่อนไขง่ายๆแค่นี้เองคือมันไม่ใช่สิ่งที่คุณจะต้องไป Public ให้คนให้คนทั้งโลกต้องมาชื่นชมแต่ว่ามันคือสิ่งเล็กๆที่คุณทำแล้วคุณอธิบายได้ว่าเฮ้ยมันมีคุณค่าที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมผมว่ามันอยู่ตรงนั้นคราวนี้พอพอเราแบบเดินทางในฐานะแบบนักออกแบบเพื่อจะมุ่งหา Masterpiece อะแล้วเราแล้วเราค้นพบว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้วอะเราอาจจะ เราอาจจะไม่ได้ต้องการมันขนาดนั้นหรือเราไม่สามารถทำมันได้ด้วยด้วยตัวคนเดียวผมว่าการออกแบบชีวิตหลังจากที่ค้นพบว่า Masterpiece ไม่ใช่เป้าหมายของผมแล้วอะ มันเลยเปลี่ยนรูปแบบไปหลายหลายอันมาก แต่ส่วนหนึ่งก็คือการต้องมีอิสระในในการใช้ชีวิตที่มากพอเพื่อที่จะทำใน
อืม
สองสาม อย่าง อ่ะผมเปลี่ยนจากนักออกแบบวิชาชีพเพื่อสร้าง
อืม
Masterpiece อันยิ่งใหญ่มาเป็นนักเล่าความล้มเหลวในวิชาชีพให้นักศึกษาฟังเพื่อจะผลักดันเขาขึ้นไปแล้วผมก็เป็นก็เป็นอยู่ในในในฐานะอาจารย์
อืม
อ่า Masterpiece การทางการสอนของผมก็คืออ่าลูกศิษย์ประสบความสำเร็จได้ trophy นะครับผมก็ต้อง ทำคนเดียวไม่ได้ผมก็ต้องสร้างทีมผมก็เริ่มฟอร์มทีมกับเพื่อนๆคนคนรู้จักสร้างองค์กรของผมขึ้นมาเพื่อถ่ายทอดความเป็นนักออกแบบให้เด็กๆเยาวชนอันนี้ก็เป็นอีกอีกงานหนึ่ง
อืม อืม
ผม ก็มีเลยทำให้ผมมีโอกาสที่จะได้มีเวลาในการดูแลครอบครัวด้วยดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นในในสาม
ครับ
part เนี่ยมันเลยสามารถไปด้วยกันได้โดยเริ่มจากการที่ออกแบบชีวิตของเราโดยที่หนึ่งลดเป้าหมายเดียวของเราอ่ะออกมากระจายให้มันเป็นหลายๆเป้าหมายแล้วลองหาทีมที่เข้ามาช่วยกันกันขับเคลื่อนในแต่ละเป้าหมายนั้นอะไรทำได้ด้วยตัวคนเดียวก็ทำอะไรทำไม่ได้ก็ฟอร์มทีมร่วมทีมกันอ่าไปจอยเวนเจอร์กับคนอื่นไปเป็น
อืม
partner กับคนอื่น มันก็เลยทำให้เราสามารถทำได้หลายๆอย่างภายใต้สถานการณ์ที่อาจจะขลุกขลัก ในในแต่ละช่วงของชีวิต
รู้ได้ไงว่าต้องเป็นแบบนี้อะ อะ สมมุตินะ ผม ผมยกตัวอย่าง เอาชีวิตผมเลยแล้วกัน ตรงไปตรงมาเลยนะ ไม่ต้องไปยกตัวอย่างใครให้ไกลตัว ในสมัยที่เราอยู่ใน corporate ตำแหน่งใหญ่โตเงินทองเยอะแยะ ถ้าสมมุติบอกว่าลูกไม่สบาย ผมก็ทำงานนะ ผมก็ให้เมียพาลูกไปหาหมอ ลูกมีงานกีฬาสีที่โรงเรียน อยู่บ้านนี่ปิดประตูห้องเลยนะ แล้วลูกเคาะจะมาเล่นด้วย ตอนนั้นเขายังเด็ก ผม ผมตวาดลูกเลยนะ พ่อจะทำงาน ลูกอยากคุยด้วย อยากมาเล่นด้วย ผมบอกพ่อประชุม อยู่ดี ๆ คนคนหนึ่งอย่างเอ็งอะ ไปเปลี่ยนตัวเองยังไงว่า มันไปเจออะไรถึงต้องยอมเปลี่ยนตัวเองขนาดนั้นน่ะ
ก็มันมันมันไม่ประสบความสำเร็จไงพี่มันคุณ run ไปด้วยด้วยเอ่อเป้าหมายของตัวเองแล้วมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันทำไมมันถึงมันถึง fail ความ fail เนี่ยมันอาจจะเงื่อนไขไม่เหมือนกันนะอย่างเช่นแบบอ่ะพยายามสร้าง Masterpiece แต่มันไม่ได้อ่ะสุดท้ายมันอาจจะต้องแบบอ่าสูญเสียอะไรบางอย่างไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเราก็ต้องมานั่งปรับแล้วไหมคืออย่างที่บอกคือการประเมินแล้วกันอ่ะอย่างงี้ผมว่าคำตอบคือเราต้องรู้จักประเมินตัวเองอ่ะในในแต่ละช่วงชีวิตนะเพราะว่าโหมันไม่มีใครสำเร็จในทุกๆอย่างหรอกเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดความล้มเหลวความผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยครับในทุกๆครั้งอ่ะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเสมอแหละเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงในแต่ละช่วงชีวิตของเราอะครับผมว่ามันทำให้เราอ่ะได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะในการออกแบบ
อืม ครับ อืม อืม
เส้นทางของตัวเองรู้ว่าไปทางไหนแล้วมันไม่ใช่อ่ะมันก็อย่าไปดันทุลังเลยผมว่ามันก็เราเรามีทางอื่นที่เราจะสามารถออกแบบให้ชีวิตเราได้มากขึ้นเออผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าทุกคนมันมีความฝันนะไอ้ความฝันหรือ passion ที่ผมพูดไปครั้งที่แล้วอะผมว่ามันสำคัญ
ครับ
เนี่ยคนเรามันมีความฝันหลายหลายความฝันมี passion หลาย passion มันมันเสียอย่างเดียวคือหลายคนเนี่ยชอบเอามันไปซ้อนกันในแนวตั้งพอไปซ้อนกันแนวตั้งปุ๊บอะพออะไรที่มันแบบเออมันมันอยู่ข้างบนน่ะเราก็จะเห็นมันแต่ข้างบนนั่นแหละแล้วเราก็เลยเวลามัน
อืม อืม
fail มาเราเราก็เลยไม่ได้เห็นทางเลือกอื่นๆผมอ่ะมองมันในแนวราบผมเอามันมาวางแผ่ไว้บนโต๊ะเสมอๆแหละว่าความฝันที่ผมอยากทำมันมีอะไรบ้างเป็นอยากวาดการ์ตูนอยากทำอาร์ตทอยอยากมีบ้านริมน้ำอยากมีองค์กรที่ประสบความสำเร็จผมก็มันมาแผ่นี้อะไรที่มัน fail ผมก็พับมันแล้วก็ผมก็เปิดเปิดอันใหม่มาทำอย่างเงี้ยครับผมว่ามันจะช่วยทำให้บนโต๊ะทำงานของเราอ่ะมันเต็มไปด้วยความฝันที่ที่เราพร้อมจะปิดแล้วก็เปิดมัน
อืม
ขึ้นมาใหม่ หรือสร้างอันอื่นมาทดแทนได้เสมอๆผมมองอยากให้คุณฟังท่านลองนึกภาพนี้ตามไปด้วยกันแล้วกันนะฮะ
อืม เออ อยาก อยากให้จับประเด็นดี ๆ เนาะ แสดงว่าสิ่งที่ตองเล่าให้ฟังเนี่ย ความฝันมันปรับได้ถูกเปล่า?
อ๋อแน่นอนครับพี่มันรวมกันได้ด้วยนะมันรวมกันได้แล้วมันไม่ได้มันรวมกับคนอื่นได้ด้วยนะ
อา เออ อืม
เอ่ออย่างอย่างแน่นอนผมผมอยากเอ่อถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการออกแบบและเอ่อความคิดสร้างสรรค์เนี่ยให้เยาวชนถามว่าผมทำคนเดียวได้ไหมผมไม่มีลูกอะครับผมผมผมจะรู้ได้ไงว่าเยาวชนต้องการอะไรเพราะฉะนั้นเอ่อทีมของผมเอ่อผู้ร่วมก่อตั้งสตูดิโอของผมอย่าง
อืม ใช่
KIDative อย่างเงี้ยก็มีลูกกันหมดตอนก่อตั้งทุกคนอยากทำเพื่อลูกหมดเพราะฉะนั้นการการที่ทุกคนมีความฝันแล้วมันมารวมกันได้เอ่อยิ่งความฝันที่มันไม่เกี่ยวกันน่ะถ้ามันมารวมกันได้อะมันจะเกิดสิ่งใหม่นะแล้วมันจะเป็นสิ่งใหม่ที่คนอื่นเนี่ยไม่สามารถมีส่วนผสมนี้ได้ด้วยมันคือ connect the dot แหละแต่ว่า
อืม อา ใช่ อืม
dot น่ะยิ่งคุณสามารถ
อืม
connect dot ที่มันไม่เหมือนกันคุณเอาความฝันของคุณไป connect กับความฝันคนอื่นที่มันดูเหมือนไม่เกี่ยวกันน่ะให้เป็นจริงขึ้นมาได้อะนั่นน่ะมันอาจจะเกิด
อืม
new business ก็ได้มันเกิดทางเลือกใหม่ก็ได้ครับ
อืม อืม ใช่ ผม ผมสนใจตรงนี้นะ อาจจะไม่ได้ถึงขนาดเป็น บิสิเนส แล้วกัน แต่ผมสนใจว่า ความฝันที่เรารู้สึกว่า มันอาจจะไปไม่ถึง แต่ถ้าเราปรับมันใหม่ มองมันด้วยมุมใหม่ แล้วเปิดวงหาคนที่สามารถมาเสียบกันได้เนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นความฝันที่เกิดขึ้นได้ง่ายกว่าด้วยซ้ำ
จำเป็น มัน แล้วมัน แล้วมันง่ายจริงๆพี่ ผมเล่าให้คุณผู้ฟังฟังอย่างนี้ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ตลอดทั้งปีนะครับ ผมเคยตั้งใจว่าผมอยากให้ลบ ให้ทุกคนเนี่ยลบภาพความเป็นอาจารย์สอนสถาปัตย์ของผมออกไปเลย สมมติฐานคือผมเชื่อว่าผมอยาก
อืม
เอ่อ กระโดดไปอยู่ใน ในอุตสาหกรรมอื่น อย่างเช่น Character designer หรือ เอ่อ Art Toy หรือว่าวงการ Creative อื่นๆ ผมคิดว่าผมจะทำยังไงให้ผมไปถึงจุดนั้นได้
อืม
ผมให้เวลากับตัวเอง หนึ่ง ปี ผมมี Character Design มีการ์ตูนเยอะมากเลย
ครับ
ผมเลือกที่จะจ้างครับ ผมเลือกที่จะจ้าง จ้าง จ้างน้องๆ สร้าง ช่วยทำหน่อย จ้าง จ้างไป แล้วก็สร้างทีมขึ้นมาจากการว่าจ้างเนี่ยแหละครับ
อืม อืม
แต่สิ่งที่เราให้อ่ะ มันคือการ connect ความฝันของ ของเขาด้วยกัน คือผมไม่ได้จ้างเขาด้วยกันแบบว่า
อา
เฮ้ย ช่วยทำอันนี้ให้หน่อย แต่ผมบอก พยายามบอกว่าเฮ้ย
อืม
เรามาสร้าง Masterpiece กัน เรามาช่วยกัน ช่วยกันสร้างเรื่องนี้ให้แบบ เอ่อ คนทั้งโลกได้ ได้รู้จักกัน แล้วก็มันก็เลยเกิดเป็นการ
อืม
connect เอ่อ ความฝันของ ของหลายคนเข้ามาด้วยกัน หรืออาจจะเป็นแรงบันดาลใจหรือ passion อะไรต่างๆเข้ามาด้วยกัน ผมใช้เวลาหนึ่งปีอะครับ
อืม
ทุกวันนี้หลายคนไม่เรียกผมอาจารย์ตองแล้ว เรียกผมปุโรหิต ปุโรหิตเนี่ยมันคือ เอ่อ นาม นามแฝงแล้วกันเนาะ เอ เค เอ
อา
นามแฝงในวงการ อ่า เนี่ย ผมว่าก็รู้สึกว่ามันเกิดขึ้นได้ในช่วงหนึ่งปี เพราะอะไร เพราะเพราะ
อืม
เพราะเรา connect กับคนอื่นนะครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญว่า
เออ
เออ มัน connect กันได้ มันรวมกันได้ครับ ความฝันเนี่ย
แล้ว แล้วอันหนึ่งที่ผมฟังแล้วผม มันก็กระแทกใจเราเองเหมือนกันนะว่า ความฝันมันไม่ต้องเห็นแก่ตัวว่า เราต้องสำเร็จคนเดียวก็ได้
มันมันจำเป็นต้องเป็นทีม
บางที
ใช่
ใช่ บางทีการเปิดวงแลกเปลี่ยนความฝันกันน่ะ มันอาจจะเติมเต็มกันง่ายกว่าเนาะ สำเร็จหลายคน สำเร็จในเรื่องที่อาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกัน แต่ในภาพรวมเดียวกันเนี่ย ผมว่ามันสนุกกว่า มันสนุกกว่า
เออวิธีการของผมนะ พอพี่พูดแบบเนี้ย ผมก็เลยนึกว่า เออ ผมใช้วิธีแบบนี้อะพี่ คือผมให้เครดิตทุกคนเลยนะ มีคนถามว่า
อืม
เฮ้ย พี่ พี่จ้างเขาไม่ใช่เหรอ พี่จ้างเขาแล้วพี่ให้เครดิตทำไม ผมก็บอก เฮ้ย ไม่ เราทำงานเป็นทีม ค่าจ้างมันคือสิ่งที่เขาต้องได้อยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเขาทำงานให้เรา แต่สิ่งที่มากกว่านั้นน่ะ
อืม
มันคือเครดิตที่เราได้ร่วมกัน ดังก็ดังด้วยกัน ดังก็ดังด้วยกันแล้วนี่มันคือเรา
อืม
เรา เราสร้างมาด้วยกัน แล้วผมเชื่อว่าทุกครั้งที่ ที่ผม Public งานของผมไป ผมให้เครดิตทุกคนที่ร่วมงานกับผม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบ
อืม
เอ่อ อยู่ใน stage ไหน ผมผมกลับรู้สึกว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันทำให้ทีมมันแข็งแกร่ง แล้วก็ถ้าพี่บอกว่าความฝันน่ะมันไม่ใช่ของเราคนเดียว ผมก็เชื่อว่า
อา
มันเกิดขึ้นด้วยตัวคนเดียวไม่ได้หรอก อืม
ใช่
อยู่ที่ว่าคุณจะให้เครดิตเขาหรือเปล่าเท่านั้นเอง
อา คราวนี้มาพูดถึงการออกแบบชีวิตตัวเองดีกว่า ในฐานะที่เราเป็นนักออกแบบเนี่ย เรารู้อยู่แล้วแหละว่า ในตอนแรก ตอนต้นรายการเราพูดถึงว่า เรารู้ว่า Masterpiece เราแบบที่เราอยากได้ ณ ตอนนั้นน่ะ คือคำว่า Masterpiece ของตองเท่าที่ฟังเนี่ย คำพูดเดียวกันแต่ definition ในแต่ละช่วงชีวิตมันต่างกันเนาะ ถูกไหม
อื
Masterpiece ในตอนวัยนั้นเป็นแบบนี้
มใช่ๆ
Masterpiece ในตอนวัยนี้แม่งเป็นอีกแบบหนึ่งอะ
จริง จริงใช่
เออเรา redesign มันยังไงวะ definition น่ะ เราปรับมันยังไงให้เรารู้สึกไม่ ไม่แย่กับตัวเองว่า โอ้โฮ แม่งกูนี่แม่งทุเรศว่ะ แค่นี้เป้าหมายกูทำไม่ได้ เพราะมันมีคนหลายประเภทใช่ไหมที่บอกว่า เฮ้ย คุณต้องตั้งเป้าหมายให้ชัด ต้องไปให้ถึง ต้องอย่าแก้ ต้องอย่าท้อ อย่าป๊อด อย่าถอย อย่างเงี้ย เฮ้ย เรายังไงวะ เรารับมือกับมันยังไงวะเรื่องพวกนี้
เออ โอ้ โอ้ ผมว่ามัน มันสนุกดีนะเวลาที่แบบเรามานั่งคุยว่าแบบ เฮ้ย แล้วความ ตกลงความฝันใช่แบบภาพลวงตาหรือเปล่าวะ หรือว่าแบบ
เออ
เฮ้ยแล้ว แล้วมัน ถ้ามันไปไม่ถึงแล้วมันจะเรียกว่าไปถึงแบบ เอ่อ เป้าหมายหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมอะเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าแบบบนโลกใบเนี้ยมันไม่มีอะไรที่แบบว่ายืนเดี่ยวเป็นความสำคัญ เอ่อ หรือเป้าหมายเดียวทั้งนั้นน่ะครับ เอ่อ แล้วก็ทุกอย่างของการเดินทางอะมันมีประโยชน์ในการไปสู่เป้าหมายอื่น ๆ ที่เราไม่คาดฝันทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่า
อืม
เอ่อ การถึง ไปถึงเป้าหมายอะมันคือการเดินทางอะครับ มันคือ มันคือ ถ้า ถ้าเล่นเกมก็มันก็คือ มันก็คือ quest หนึ่งอะ มันก็คือด่านหนึ่งอะ แล้วก็เราจะผ่านไม่ผ่านอะ
อืม
สุดท้ายมันก็ต้องเดินต่อไปทั้งนั้นอะครับ แล้วก็รู้สึกว่ายิ่ง ยิ่งมันไม่ใช่อะครับ เหมือนว่าเราไป ไปไม่ถึง Masterpiece โอเค ภาพ ภาพของ Masterpiece มันอาจจะเมื่อก่อนมันเป็น อาจจะเป็น physical มาก ๆ นะครับ คือแบบโอ้
อา
นี่แหละบ้านหลังนี้ที่ฉันออกแบบ หรืออะไรต่อจากนี้ แล้วก็ อะ มันเริ่มมาเป็น trophy ของลูกศิษย์ อ่า อันนี้ก็ ก็จับต้องได้อีก จนหลัง ๆ มันเริ่มเป็นความสุข อ่า เห็นไหม มันเริ่มเป็นความสุข มันเริ่มแบบเป็น เป็น อ่า นิยามใหม่ ๆ ที่มันจะไปเอาความสุขของเราออกมาให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างแค่นี้มันก็มีความสุขแล้ว
อืม
คำถามคือว่า ถ้า ณ วันที่ผม fail จากการสร้างบ้านที่เป็น Masterpiece จนมาถึงการที่ผมแบบมาหาความสุขด้วยการแบบจ้างคนอื่นทำงานเนี่ย ถามว่ามันมี ดี เอ็น เอ อะไรเชื่อมกันเปล่า มันมีอยู่แล้ว อย่างน้อย mindset ในวันที่ผม
อืม
fail ในการทำ Masterpiece หลังนั้น ผมก็พอจะจับ เอ่อ จับต้องได้ว่าทำไงให้ผมไม่ต้องรู้สึกแบบเจ็บปวดแบบนั้นอีก หรือว่าวันหนึ่งที่ผมประสบความสำเร็จในการแบบทำให้ลูก
อืม
ลูกทีมผมได้รางวัล เอ่อ กับการที่แบบทำให้งานเนี้ยมันเป็นที่รู้จัก มันจะต้องใช้วิธียังไง คือใด ๆ ก็แล้วแต่เป้าหมายหรือ Masterpiece ที่เราเดินทางอะ มันคือ dot หนึ่งเท่านั้นเองครับ มันจะไปถึงหรือมันไม่ไปถึงอะ
อืม
มันพาเราไปหา จุดอื่นๆได้อยู่แล้วครับ ก็แค่สนุกไปกับเป้าหมายใหม่ๆที่เราทำ
อืม
แต่ว่า indicator มันต้องชัดเนี่ยฮะ
อืม
indicator ของคุณผู้ฟังเป็นอะไรฮะ indicator ของผมคือคือความสนุกแค่นั้นเองฮะ
อืม
ถ้าอะไรที่มันสนุกอ่ะเราก็ connect หมดอ่ะนะฮะประมาณนั้น
แล้วในเรื่อง
ไม่ได้ไม่ได้สำคัญว่า fail ไม่ fail ด้วย
เออ ๆ โอเคชัดเจน
fail แต่สนุกก็เอาอ่ะ
ผม ผมว่าเราถูกสังคมบิดเบี้ยวความคิดเยอะว่า การไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเป็นเรื่องที่ผิด และการที่ไปไม่ถึงเป้าหมายเท่ากับไม่สำเร็จเนาะ เอ่อ อันเนี้ย อันเนี้ยผมว่าทุกคนต้อง ต้องตั้งคำถามกับตัวเอง แล้วเปลี่ยน definition เสียใหม่ว่า สำเร็จมันอาจจะได้ในหลายรูปแบบก็ได้ มันอาจจะไม่ได้สำเร็จตามเป้าหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ตั้งไว้ ถึงแม้คุณจะ คุณจะไม่ได้ Masterpiece แต่มันก็คงเป็นอะไรออกมาให้คุณเห็นน่ะว่า มันมีอะไรแตกต่างจากเดิมแน่นอน
เออ ใช่ไหมครับผมว่ามันเป็นอย่างนั้นน่ะคือมันอยู่ตรงที่ว่าแบบเออก็ถ้าคุณมีสปอตไลต์อะคุณขับรถเข้า
เออ
four wheel เข้าป่าคุณส่องไปถึงไหนคุณก็เห็นน่ะใช่ไหมครับแต่บนโลกใบเนี้ยมันเต็มไปด้วยหมอกควันและฝุ่นควันอะครับคุณเห็นข้างหน้าเอ่อแค่แบบเอ่อมือเอื้อมอย่างเงี้ยเอ่อมีหน้าที่อย่างเดียวก็คือทำไมครับทำ
เออ อืม
ลงมือทำมันไปแล้วก้าวมันไปในแบบระยะมือเอื้อมนั้นน่ะแล้วเดี๋ยวคุณก็จะเห็น step ต่อๆไปอยู่แล้วมันมันมันเป็นการเดินทางที่แบบเอ่อ
อืม คลำ ๆ ไป คลำ ๆ ไป
เออ <chuckles>
<laughs>
เนี่ยเนี่ยคนที่ใช้ชีวิตกลางคืนเนี่ยจะเข้าใจทฤษฎีนี้เป็นทฤษฎีลูบคลำนะคุณผู้ฟัง
เออ เออหลับตาคลำไป เออลูก
คลำๆไปคลำๆไปนะฮะคลำไปด้วยความสุขจะได้คลำอย่างมีความสุขเดี๋ยวคุณผู้ฟังก็บอกว่า
เออ
<chuckles> สงสัยไอ้สองคนนี้คุยกันน่าจะได้โมเดลอย่างอื่นมาแล้วเนี่ยตอนท้ายเนี่ยนะ
อาก็ ก็เนี่ยจับไปถ้าเกิดดม ๆ แล้วเหม็นก็เช็ดแค่นั้นเองแล้วก็คลำใหม่ไป
<chuckles>
แค่นั้นเอง
เห็นเปล่ามันต้องมีกันบ้างใช่ไหมครับมันก็มีกันบ้างคลำไปคลำมาผิดถูกผิด
ใช่เปล่า เออ เออ
ช่องกันบ้างนะอืมคุยเรื่องอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
อา เฮ้ย
<chuckles>
อันนี้เอาเข้าสาระแล้ว อันนี้เรื่องสำคัญเลย นี่จะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้ว แล้วเราบาลันซ์ความรัก ความห่วงใย ความกตัญญูยังไงวะ ในเมื่อที่เราพูดมาทั้งหมด เฮ้ย ตองแม่ง เฮ้ย กูจะช่วยลูกศิษย์ พูด เดี๋ยวช่วย ช่วยคนนู้นคนนี้ กูจะช่วยคนให้เขาเก่งขึ้น อ้าว แล้วคนที่บ้านอะ ยังไงวะเนี่ย
ใช่แล้วเนี่ยมันมันมันเป็นช่วงชีวิตจริงๆนะนะผมผมเข้าใจเลยว่าที่เขาบอกว่าชีวิตของของช่วงวัยกลางคนเนี่ยมันเป็นช่วงที่เรียกว่าตกท้องช้างสุดๆแล้วล่ะนะฮะก็คือว่า
อืม
เอ่อเรากำลังพุ่งทะยานไปในงานของเรานะครับเอ่อ business ของเราธุรกิจของเราวิชาชีพของเราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็กำลังกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังแบบพุ่งทะยานในขณะเดียวกันเอ่อเราก็เริ่มมีภาระอื่นๆที่ต้องต้องดูแลรับผิดชอบใช่ไหมครับดูแลเอ่อคุณพ่อคุณแม่ดูแลธุรกรรมหรือหรือปัญหาอะไรใดๆที่เอ่อที่ถึงจุดหนึ่งเราต้องเข้าไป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 รับรู้มันซึ่งแน่นอนว่าเอ่ออย่างที่บอกครับเราทำอะไรคนเดียวไม่ได้หรอกนะฮะเราจำเป็นต้องมีทีมครับในภารกิจของการดูแลผู้เอ่อบุปการีแล้วกันนะครับมันก็มีความจำเป็นต้องออกแบบนะฮะมันมันก็มีความจำเป็นที่เราต้องสร้างทีมขึ้นมา
อืม อืม อืม
เอ่อ ผมอาจจะโชคดีที่ เอ่อ ครอบครัวของ ของผมเนี่ยถือเป็น ถือเป็นทีมที่ ที่ดีมากนะครับ แล้วก็
ครับ
เอ่อ มัน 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 มันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเกินกว่าที่เราจะจัดการได้ แต่การฟอร์มทีมอันเนี้ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยยังสามารถมีแรงไปทำอย่างอื่น เรามีคนดูแล เรามี มีความจำเป็นต้องจ้าง เราก็เอาเวลาพลังของเราไปหาเงินเสีย
อืม
เพื่อจะได้เอาเงินมาจ้างคนดูแลอ่า
อืม อืม
ถ้าคุณพ่อคุณแม่ของแต่ละคนพอจะมีสวัสดิการต่างๆ อันนั้นก็ถือว่าเป็นกุศลนะครับ
อืม
มันก็จะลด ลด ลดภาระไปได้ แต่อื่นใด ใด ๆ แล้วอะ มันก็ต้อง balance เอ่อ ความ
อืม
รู้สึกของเรานะ จิตใจของเรา ความเหนื่อยล้าอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ให้ ให้ได้ อย่างที่บอกครับย้อนกลับไปคือถ้าเรามีทีมที่ดี เรา เราเชื่อมั่นในทีมของเรา เอ่อ ใน ในด้านอื่นๆเนี่ย มันจะยังพอจะเดินหน้าไปได้ แม้แต่แบบเราต้องมาแบกรับหน้าที่อะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เชื่อว่า
อืม
คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่อะ หลายคนน่ะอาจจะอยู่ในภาวะแบบนี้ด้วยก็ได้นะครับงานก็ต้องทำ
ใช่
พ่อแม่ก็ต้องดู ปัญหาที่บ้านก็ต้องรับผิดชอบ
อืม
เอ่อ ไหนจะมีลูก
อืม
มีบ้าน การลงทุน คือมันอีลุงตุงนังมากในช่วงนี้ แต่เชื่อนะครับว่า
อืม
ก็ทฤษฎีลูบคลำที่พี่พูดเมื่อกี้อะครับ
เออใช่
ก็ขอให้ทุกคนน่ะเดินหน้าต่อไป เอ่อ ใน ในทุกๆวันน่ะ ลูบคลำไปเรื่อยๆ <chuckles> เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็จะรู้ว่า เฮ้ย เรามาไกลจากจุด
อืม
จุด จุดแรกที่เรารู้สึกว่า
อืม
สตันว่า เฮ้ย เราต้องรับภาระนี้แล้วเหรอ หรือ โอ้โฮแล้วงานเราจะเป็นยังไง
ใช่
สุดท้ายเราจะเดินหน้าไปได้ไกลครับ ถ้า ถ้าเราเดินมันทุกวันนะครับ
มันทำให้ผมนึกถึงตอน ตอนแรกที่ตองมาออกรายการเนาะ เราพูดถึงเรื่องของ แอสเซต ของตัวเองที่มี ไม่ว่าจะเป็นทักษะที่เราสะสมมา ทรัพยากรรอบตัวที่เราสามารถหยิบใช้สอยมาช่วยเราได้ ประสบการณ์ที่เราผ่านมาด้วย มันมีตัวหนึ่งที่จะมาเติมก็คือ connecting the dots กับทีม เพราะถ้าเกิดเรามี พาร์ตเนอร์ นะ ผมอาจจะไม่ได้เรียกเป็นทีมก็ได้ สำหรับผม ผมมองว่า พาร์ตเนอร์ นะ ในมุมความเข้าใจของตองเนี่ย ความเข้าใจจากเรื่องที่ตองพูดอะ ถ้า พาร์ตเนอร์ ของเราเนี่ย มีสิ่งที่เราไม่มีด้วย เออ มันก็เหมือนเติมเต็มในสิ่งที่เราขาด ในยามที่เรามีปัญหาตกท้องช้าง อย่างเงี้ย มันมีคนประคองว่ะ และใน ในทางกลับกันเราก็ประคองเขาด้วยนะ ในยามที่เขาตกท้องช้างอะ เพราะเราเป็น พาร์ตเนอร์ กัน อย่างเงี้ย งั้นผมอยากจะโยนกลับไปที่น้อง ๆ ที่ฟังอยู่เหมือนกันนะว่า ชีวิตเราอะ ถ้าเรามีจิกซอว์เหล่านี้อยู่ในมืออะ ก็ต้องรักษาเอาไว้อะ ในวันที่เราเจอพายุโหมกระหน่ำนะ ผมว่าเขาก็จะช่วยเราได้เหมือนกัน ไม่มากก็น้อย เอา เอาว่ากันอย่างนั้นแล้วกัน
Part Partnership คือ
พาร์ตเนอร์ ในที่
Partnership คือเรื่อง เรื่อง เรื่อง เรื่องจำเป็นมากๆครับ แล้วก็จริงๆ Partnership อะมัน
ครับ
มันมีรายละเอียดในนั้นอยู่ อยู่เยอะนะถูกไหมฮะ คือมันต้องแชร์ทักษะซึ่งกันและกันได้
อืม
มันต้องเอื้อประโยชน์ด้วยกัน มีเป้าหมายร่วมกัน ที่สำคัญคือมันต้องพร้อมรับชอบ
ใช่
รับผิดและรับชอบด้วยกัน เพราะฉะนั้นใดๆเมื่อทุกคน
อา
เอ่อ แต่ละคนน่ะมีปัญหา มันถือว่ามันเป็นปัญหาเดียวกัน แล้วมันจะไม่
อืม
มันจะประคองกันไปได้ครับ นี่ นี่คือ partnership จริงๆ เห็นด้วยกับพี่พีอย่างสูงลิ่วเลย
ผม ผม ผมเพิ่มอีกอันเนาะ Partnership ของตองก็คงจะหมายถึงคนในครอบครัวด้วยนะ เพราะว่า
อ๋อใช่ครับ อันนั้นเป็น เบส เลยครับ
เพราะว่าถ้าเขาไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่รู้ว่าเรากำลังจะเผชิญหน้ากับอะไรเนี่ย การสนับสนุนมันก็จะเป็นเรื่องยาก
เออ แล้วบางครั้งการที่เห็นไม่ตรงกันน่ะครับ มันก็อาจจะสร้างทางเลือกให้เรา เอ่อ ได้ใน ในในโอกาสต่อ
อืม
ๆ ไป แต่ว่าความ เอ่อ อื่นใดอะครับ ความ ความขัดแย้งมันเกิดขึ้นตลอดระยะเวลาอยู่แล้ว โดยเฉพาะใคร ใครที่ ณ ณ ตอนนี้เราอาจจะเริ่มคุยกันถึงการต้องออกแบบชีวิตเพื่อ เอ่อ ดูแล เอ่อ คนอื่นๆ ดูแลพ่อแม่กันแล้วนะครับ
อืม
นั้นในช่วงชีวิตเนี้ยมันยังต้องเจอการตัดสินใจหลายๆอย่าง
ครับ
อย่างที่บอกครับ
อืม
เราจะต้องเจอกับ Mister and Missus Solution ที่พร้อมจะเข้ามาเสนอทางเลือก
อา
ให้เราตลอดเวลา
ใช่
แล้วสุดท้ายเมื่อเราต้องเป็นคนตัดสินใจอะครับ เราจะต้อง เรา เราอาจจะรู้สึกว่าโชคดีที่มีพวกเขาที่เข้ามาเสนอทางเลือกให้เรา ผม ผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับ
อา ขอ ขอ ขอสรุปในรูปแบบของการสร้างบ้านแล้วกันเนาะ ชีวิตของเราเนี่ยมันคือบ้านที่ไม่มีวันสร้างเสร็จสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่บ้านเนี่ยมันจะถูก revise แบบและถูกก่อสร้างแบบ ต่อเติมไปเรื่อยอะ ซึ่งการต่อเติมบ้านในชีวิตของแต่ละคนมันก็คืออยู่ที่ว่าบ้านของเราอะมันถูกสร้างมาเพื่อให้เราอยู่คนเดียว หรือเป็นบ้านที่ถูกสร้างมาเพื่อให้คนที่เรารักอยู่ร่วมกันนั่นเอง
ใช่ ใช่เห็นด้วยเลยครับว่าสุดท้ายแล้วต่อให้บ้านคุณแบบใหญ่โตยังไงก็แล้วแต่
ใช่ไหม
แต่ว่าถ้าคุณอยู่มันด้วยตัวคนเดียว
อืม
หมายถึงว่าบนความสำเร็จนั้นคุณหันไปแล้วมันไม่เจอใครเลย
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบเหงาๆนิดนึงนะครับ
ใช่
แต่ว่าใครที่สามารถมีบ้านที่ไม่
ถูก
ไม่เสร็จ แต่มีเงิน มีคนมาบริจาค อันนี้ผมก็เป็นกุศล <laughs> นี่คุยเรื่องอะไรอยู่
<laughs>
คุยเรื่องอะไรกันอยู่เนี่ย
เออ
คุยเรื่องวัดหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ หมายความ ตองกำลังจะบอกว่ามีบ้านไม่ ไม่ต้องสวย อาจจะยังไม่เสร็จ แต่คนที่อยู่ในบ้านแม่งมีความสุข คุยกันตลกโปกฮา ใช่ไหม
อืมบ้านมันมัน
แล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาไป อย่างเงี้ย
จริงจริงจริง
ถูกเปล่า
บ้านมันสร้างไปได้เรื่อยๆครับ มัน มัน มันไม่มีวันเสร็จจริงๆ
อือฮึ
เอ่อ เพราะว่าบ้านมันคือชีวิตอะเนาะ อืม
อืม อันนี้เราแค่ เราแค่เปรียบเทียบนะ เพราะว่าเขามาสายสถาปัตย์ ผมเลยพยายามต้องยกตัวอย่างแบบนี้ไง และผมบอกผู้
สุดยอด
ผู้ชมผู้ฟังทุกคนนะครับ ตั้งแต่ผมทำรายการมา เขาเป็นแขกรับเชิญที่ผมใช้พลังงานมาก ในการพูดคุย
<laughs>
เฮ้ย แต่สนุก แต่สนุก คุยกันทุกครั้งนะ จริง ๆ เรา เรา เวลาเราได้มีโอกาสคุยกันนะ ไม่ได้ทำรายการ มันก็จะได้อะไรใหม่ ๆ จากน้องคนนี้เสมอ ผม ผมอยากให้เราลองนึกเหมือนกันเนาะ ชีวิตของคนคนหนึ่งอะเราไม่เคยรู้จักตองมาก่อน เงี้ย เราฟังเรื่องราวของเขาอะ ผม ผมว่าบางทีอยากให้ตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันนะ หลาย ๆ คำถามเลยว่า เอ๊ะ เรา เรา เราควรจะเปลี่ยนแปลงอะไรชีวิตบ้างไหม <chuckles> ถ้าเรา ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่โอเคกับมันน่ะ เราน่าจะตั้งคำถามนะ วิธีการเดิมเรายังต้องทำกับมันอีกเหรอ <chuckles> แบบเนี้ย เออ
ใช่ ก็มัน คนเรามันดีไซน์ได้ครับ ผม ผม ผมเชื่อว่าทุกคนมีความคิดสร้างสรรค์อยู่ในตัวอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็ทุกคนสามารถจะแบบดีไซน์ชีวิตตัวเองได้
อืม
อยู่บนว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างเท่านั้นเนาะนะครับ ก็ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็มาให้พี่พีครับช่วยดีไซน์ให้ <chuckles>
อ้าว ก่อนจะจบเนาะ ผมขอใช้คำพูดสุดท้ายเมื่อกี้นะที่บอกว่า ทุกคนมีข้อจำกัด แต่ตองแสดงให้เห็นแล้วว่า เราสามารถออกแบบโดยหลบหลีกหรือลดผลกระทบต่อข้อจำกัดนั้นได้ การมีข้อจำกัดไม่ได้หมายความว่าเรื่องนั้นมันจะจบนะ เราสามารถออกแบบ ที่เหลือใหม่ได้ ที่ยังคงอาจจะมีข้อจำกัดเหลือไว้บ้างก็ได้นะ เพื่อให้ชีวิตเราสามารถไปต่อได้ แล้วก็มีความสุข
อยู่ที่เราจะมองว่ามันคือปัญหาหรือเป็นโจทย์ถ้ามองเป็นโจทย์มันก็จะมีคำตอบใหม่ๆนั่นแหละนะครับ
อืม ฝากเรื่องราวของตองไว้เป็นเรื่องสอนใจแล้วกันว่า เออ ทุกคนมันก็มีข้อจำกัด แต่ แต่อยู่ที่เรานั่นแหละว่าเราจะออกแบบมันแบบไหนให้ ให้มันไปต่อได้นั่นเองนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณตองมากที่มาปะติดปะต่อเรื่องราวที่ผมว่ามันเป็นโจทย์ใน ในสังคมเรานะว่าคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมองอุปสรรคเป็นอุปสรรค ไม่เคยมองว่ามันสามารถไปต่อได้จริงๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วย เป็นตอนที่ Masterpiece มากนะฮะ ติดตามรายการของเรานะครับ The Practical Zoomtopia กันใหม่นะครับ ในตอนต่อไปกันได้ ผมจะพาพวกเราไปเจอใครติดตามกันได้ในตอนหน้า และเชื่อว่าถ้าเกิดมีน้องๆเรียกร้องอยากจะฟังตองอีก เขาพร้อมแน่นอนครับ <laughs> เพราะเขายังมีเรื่องราวอีกเยอะนะฮะ
ยินดี
เอ้า วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ โชคดีนะครับทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่พีสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับผม
The Practical Zoomtopia Podcast. The people stories for your life.